ถึงฟันจะเป็นอวัยวะเล็กๆ แต่สำคัญไม่แพ้ใครเลยค่ะ เพราะเป็นด่านแรกในการเคี้ยวอาหาร ถ้ามีปัญหาอาจส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมได้ ใครที่มีสัญญาณเตือนเหล่านี้ ถึงเวลาต้องพบทันตแพทย์แล้วค่ะ 1. ปวดหรือเสียวฟันจี๊ดๆบริเวณซี่ใดซี่หนึ่งหรือหลายซี่ขณะกัดอาหาร 2. ฟันสีเหลืองหรือมีคราบอาจมาจากคราบชากาแฟไวน์หรือเครื่องดื่มที่มีสีเข้ม 3. จุดแปลกๆบนเหงือก ถ้ามีจุดแดงหรือขาวกระจายร่วมกับอาการเจ็บ อาจเกิดจากการแพ้อาหาร ยา หรือฟันปลอม ถ้าเจ็บนานกว่า 1 สัปดาห์ ควรรีบพบทันตแพทย์ 4. ฟันโยกหรือหลุด เป็นอาการที่เกิดจากโรคเหงือกอักเสบ ทำให้กระดูกโดยรอบฟันและขากรรไกรถูกทำลาย 5. เหงือกบวมแดงมีหนอง อาจเกิดได้หลายสาเหตุ ทั้งผลข้างเคียงจากการตั้งครรภ์ ภาวะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง หรือแบคทีเรียสะสมตามไรฟัน ใครที่รู้อย่างนี้แล้วอย่าชะล่าใจ ควรไปพบทันตแพทย์ เพื่อช่วยหาสาเหตุที่แท้จริง และได้รับการรักษาที่เหมาะสมค่ะ
ThailandHealthcare2025 งานแฟร์สุขภาพอันดับหนึ่งของประเทศ สานต่อความยิ่งใหญ่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 17 รวมโปรแกรมตรวจสุขภาพมากที่สุดในไทยถึง 60 รายการ จากโรงพยาบาลชั้นนำทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเจาะลึกความเสี่ยงโรคร้าย ปอด หัวใจ มะเร็ง ประเมินรักษาเลสิก ผ่าต้อฟรี 50 เคส หรือว่าจะทำฟัน ขูด อุด ถอน ครบทุกเรื่องสุขภาพ ทั้งการป้องกัน ดูแลแล้วก็รักษา แล้วพบกันนะคะในวันที่ 26-29 มิถุนายน ปี 2568 เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ